ทำมะม่วงเบามะม่วงน้อยดองเกลือ สูตรนี้ไม่มีขมไม่มีกลิ่นหืน ทำเองปลอดภัยไร้สารเจือปนค่ะ เตรียมน้ำเกลือสำหรับแช่ยางมะม่วง 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เกลือละลายสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ผ่ามะม่วงแช่ลงไปในน้ำเกลือได้เลยค่ะ ผ่าตรงกลาง จากนั้นก็แกะเม็ดออกนะคะ วันนี้ใช้เป็นมะม่วงเบาและมะม่วงกอสอ หรือที่ต่างจังหวัดภาคอีสานเรียกว่ามะม่วงน้อยนั่นเองค่ะ ทางภาคอีสานจะนิยมนำมารับประทานตอนเป็นลูกอ่อนๆแบบนี้นะคะ ลูกยาวๆแบบนี้คือมะม่วงกอสอหรือมะม่วงน้อยค่ะ ส่วนลูกเล็กๆป้อมๆนั่นก็คือมะม่วงเบานะคะ การแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อเป็นการล้างยางและแช่เพื่อความรสขมจากเปลือกค่ะ ใช้เวลาแช่ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นล้างน้ำเกลือออก แล้วบรรจุลงขวดโหลได้เลยค่ะ ใช้มะม่วงทั้งหมด 1 กิโลครึ่ง รวมกับมะม่วงดองแช่อิ่มที่ปอกเปลือกอยู่ในกระปุกข้างหน้าค่ะ ในส่วนของมะม่วงเบาแช่อิ่มจะทำไว้ในอีกคลิปนะคะ น้ำสะอาด 1 ลิตรต่อเกลือ 3-4 ช้อนโต๊ะพูนๆ และน้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนำไปต้มให้เดือด จนน้ำตาลและเกลือละลาย และพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ เมื่อเย็นสนิทแล้วก็นำมาเทดองมะม่วงได้เลยค่ะ ปิดฝาให้สนิท ดองไว้เป็นเวลา 2 วันค่ะ หรือจนกว่าเปลือกมะม่วงจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะคะ 2 วันผ่านไปมะม่วงดองของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ นำมะม่วงดองมาล้างน้ำเกลือออก และนำไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ จะทำให้มะม่วงดองมีความกรอบขึ้นค่ะ ของดองจะไม่กรอบเหมือนของสดนะคะ ถ้าหากเจอมะม่วงดองที่กรอบมากๆเนี่ย บอกเลยนะคะว่าอาจจะเจอดองทานกินเองแบบนี้รับรองอร่อยปลอดภัย มั่นใจ 100% ค่ะ
ล้างน้ำเกลือและแช่ตู้เย็นเอาไว้ หลังจากนั้นเรามาชิมกันนะคะ ในส่วนของพริกเกลือจะใช้พริกป่น รสดี และน้ำตาลค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากได้เลยนะคะ ทานคู่กับมะม่วงเบาดองเกลือเข้ากันได้ดีค่ะ มะม่วงเบามีความกรอบ ส่วนมะม่วงกอสอจะนิ่มนิดนึงนะคะ โดยรวมแล้วรสชาติอร่อยค่ะ เปรี้ยวน้อย หอม อร่อย บอกเลยว่าทำกินเองง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อแพงเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Mama Boonyamee นะคะ